สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆ ค่ำๆ มืดๆ นะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องเช่นเคยค่ะ มื้อนี้ก็อยู่นำกันเบิดมื้อคุณพ่อคุณแม่ ค่ำแล้วนะคะ แต่เซียนส่องก็ยังมีทีเด็ดนะคะ ที่ดีที่เด็ดสำหรับเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 มาฝากคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เอา สรุปสิเว้าภาษาใดกันแน่นะคะ จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอรบกวนเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงนะคะ กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเด็ดมาก เด็ดจริงๆ เด็ดมากๆ เด็ดมากๆ มากๆ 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 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ หาหม่องลงก็ยาก เซียนส่องก็ได้ เป็นคลิปที่ดีที่เด็ดนะคะ เซียนส่องมีสูตรเด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดแชร์นะคะ แชร์ไว้เจ้าของเบิ่งก็ได้ สิได้เวลาเบิ่งคลิปจบเนาะ สิได้กลับมาเบิ่งอีกได้นะคะ แชร์ไปช่องทางใดก็ได้นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มีเนาะ ทางโซเชียลนะคะ จังใดกะ ใครมีช่องทางแชร์เยอะๆ ก็ฝากแชร์หน่อยนะคะ มื้อนี้กะได้ลงไปหลายแนวทางนะคะ สำหรับเลขรัฐบาลไทย ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แฮ่งเว้าไปแฮ่งหลายโต แฮ่งคือไปเบิดทุกโต คุณพ่อคุณแม่ สำนักนี่ก็มั่นใจ สำนักนั่นก็มั่นใจนะคะ แต่ว่าจังใดเฮากะ พุ้นละ ค่อยตัดสินใจ มื้อวันที่ 29 เป็นมื้อที่เฮาต้องวิเคราะห์กันแล้วเนาะ ว่าในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นี่ จะหยิบจะจับตอนโตใดนะคะ ในระหว่างนี้กะเบิ่งเก็บข้อมูลไปก่อน คุณพ่อคุณแม่ บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง สูตรนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะว่าเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นสูตรคำนวณเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เซียนส่องได้สูตรนี้มาโดนแล้วนะคะ แล้วก็คิดคำนวณเองเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกๆงวดนะคะ งวดนี้นะคะ เซียนส่องก็ว่าอยู่ เอ๊ะ เลข 43 อยู่ไสเนาะ เห็นอยู่ไสว่าซั่น ก็คือคำนวณเบิ่งทุกงวดอยู่แล้วนะคะ สูตรนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ งวดเมื่อกี้น่ะ เข้า 43 ล่างตรงๆ บ่ต้องกลับพุ้นน่ะ ป๊าด ลืมไปได้จังใดสันดี งวดเมื่อกี้เซียนส่องบ่ได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะ เพราะว่าคือจังที่บอกนะคะ สูตรนี้มันหลุดไปพักนึงแล้วนะคะ ก็เลยบ่อยากเอามานำเสนอให้ FC ได้เบิ่ง ได้เอาไปหามีคนมาตามนะคะ ย้าน FC เสียเงินเสียทองเนาะ แต่บังเอิญงวดที่ผ่านมานี่ เข้าตรงๆ งวดนี้ก็เลยอดบ่ได้ที่จะเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวเซียนส่องจะกลับกล้องนะคะ ให้ FC นะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ อยากให้ทุกคนดูให้จบคลิปนะคะ จะได้เป็นแนวทางเนาะ แล้วก็จะได้เก็บสูตรนะคะ ไว้ถ้าไปคำนวณเองในงวดต่อๆไปเบิ่งเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง เฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอานี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เฮามาเบิงแล้วก็มาลองเฮ็ดเนาะไปพร้อมๆกันนะคะอยากให้ FC เบิงจนจบนะคะจะได้บ่พลาดกันในสูตรนี้นะคะเซียนส่องในสูตรนี้มาโดนแล้วนะคะกะเฮ็ดเบิงอยู่เรื่อยๆนะคะก็มี งวดเขาแน่บ่เขาแน่นะคะเป็นเรื่องปกติเนาะของตัวเลขนะคะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะคะบ่มีไผฮู้ได้ว่าเลขจะออกหยังแท้นะคะอันนี้กะได้สูตรมานะคะเห็นว่างวดเมื่อกี้นะคะเข้าเต็มๆนะคะ43ตรงๆล่างไม่ต้องกลับด้วยนะคะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเนาะเพื่องวดนี้นะคะเข้าอีก FC ที่ติดตามนะคะก็จะได้โชคได้ลาภนำเนาะ เซียนส่องจะใส่ชื่อสูตรนี้นะคะว่าสูตรตลบหลังกองสลากนะคะบุ้ยแต่ชื่อสูตรก็กินขาดแล้วคุณพ่อคุณแม่คิดว่างวดนี้เข้าอีกคักๆนะคะอ่ะเซียนส่องจะเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่งแค่งวดเดียวเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ สูตรนี้นะคะจะใช้เลข3ตัวท้ายของรางวัลที่1นะคะมาคิดนะคะคิด2อันนะคะ2เทื่อนะคะก็คือ คิดหลักร้อยแล้วก็คิด หลักหน่วยนะคะเพราะว่าบางงวดกะเขาในส่วนหลักร้อยบางงวดกะเขาในส่วนหลักหน่วยนะคะแล้วแต่งวดเนาะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเว้าไป FC ก็จะงงนะคะเดี๋ยวเฮาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับงวดนะคะที่เซียนส่องจะทำให้ดูนะคะก็คือจะเฮ็ดของเอาเลขของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567มาคำนวณให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะเพราะว่างวดวันที่1กุมภาพันธ์คำนวณออกมาแล้ว งวดวันที่16ที่ผ่านมามันเข่าเต็มๆ43หนนะ เอาเบิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ตั้งไว้เลยนะคะก็คือเลขท้ายนะคะ3ตัวท้ายของรางวัลที่1นะคะงวดวันที่1กุมภาพันธ์กะ063นะคะแล้วเฮาสิคำนวณ2เทื่อนะคะก็คือเอาหลักร้อยมาคำนวณนะคะแล้วก็เอาหลักหน่วยมาคำนวณพร้อมนะคะ เบิ่งในส่วนหลักร้อยก่อนเนาะ ตั้งเลยนะคะหลักร้อยก็คือ0เนาะ0นะคะนับไปเลยคุณบอกคุณแม่1 2 3 4นะคะนับไปจังซี่นะคะแล้วบัดนี้เวลาโยงนะคะเพิ่นโยงจังซี่เนาะนี่ แล้วก็นับตัวนี้นะคะได้เลข3ตัวมา1หางก็คือ013นะคะ หลักร้อยคำนวณออกมาแล้วได้0 1 3นะคะในส่วนเลข3ตัวนะคะ บัดนี้เลขจับคู่เลข2ตัวนะคะให้โยงแบบนี้นะคะ นี่โยงไปอย่างนี้นะคะ เลขจับคู่เลขล่างเลข2ตัวก็ได้มา43ตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับเลยนะคะ นี่งวดนี้นะคะ เขาในส่วนหลักหน่วยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเซียนซองคำนวณ ขออภัยค่ะ เขาในส่วนหลักร้อยโอ้ยเว้าไปว่ามากก็ลืมข้าวนะคะ เดี๋ยวเซียนซองคำนวณหลักหน่วยให้เบิ่งพร้อมเนาะคือจังที่ว่านะคะ บางงวดกับเขาหลักร้อย บางงวดกับเขาหลักหน่วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเฮ็ดทั้งสองสูตรเด้อจ้ะต้องเฮ็ดทั้งสองหลักเนาะ วงกลมไว้ก่อนนะคะ บานนี้หลักร้อยนะคะตั้งคือเก่าเลยนะคะ3 4 5 6 7นะคะ นี่ หลากโยงสีเลยคุณพ่อคุณแม่ เลข3โตที่เฮ็ดได้มาในส่วนเอาหลักหน่วยเฮ็ดนี่ก็คือ3 4 6นะคะ ส่วนเลข2ตัวที่ได้นะคะก็คือ7 6ค่ะ หลักหน่วยกะบ่เข่าเนาะแต่ว่าอยากให้ FC สังเกตแน่นะคะบางงวดนะคะนี่ เลข3ตัวนี่ มีบางงวดที่บ่ได้แตก3ตัวนะคะแต่ว่า มันมาเข้าเลข2ตัวนะคะใน นี่คุณพ่อคุณแม่งงบ่บันงงแล้วที่บันเริ่มเว้าเริ่มงงนะคะคือจังนี่ เฮ็ดได้013นี่ มีบางงวดนะคะอาจจะออก01เอียงจังซี่นะคะกะอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะในส่วนเลข3ตัวที่เฮาเฮ็ดออกมาได้เนาะอย่าจับจ้องแต่เลข2ตัวร้ายนะคะเพราะว่ามันก็มีบางงวดอยู่นะคะที่ มาเข้าในส่วนเลข3ตัวบ้างนะคะอ่ะบานนี้เบิ่งย้อนหลังกันไปแล้ว FC กะพ่อจะจับทางถึกนะคะ เฮามาเบิ่งงวดวันที่1มีนาคม2567นะคะว่าโตเลขที่ได้มา จะได้โตใดเนาะตั้งเหมือนเดิมนะคะเอาเลขท้ายนะคะ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567มาตั้งเหมือนเดิมนะคะก็คือ3 9 5นะคะ เอาหลัก ร้อยก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะหลักร้อยคือ3นะคะตั้งเลยนะคะ3 4 5 6 7นะคะ เลข3โตที่ได้มากก็คือ3 4 6ค่ะ3 4 6เนาะส่วนเลข2โตก็คือ นี่7 6นะคะ บานนี้มาเบิงในส่วนหลักหน่วยนะคะ5เนาะหลักหน่วยคือ5นะคะตั้งเลยคือเก่านะคะ5 6 7โอ้ย8แล้วก็9นะคะนับเลี่ยงไปอย่างสี่เลยคุณพ่อคุณแม่ง่ายๆนะคะแต่ว่าทำออกมาแล้วบัตรมันเข่าบัตรที่นี่ น่าสนใจอยู่เนาะ มานี่ส่วนหลักหน่วยนี่เลข3ตัวที่ได้มากก็คือ568เนาะ ส่วนเลขจับคู่เลข2ตัวก็ได้ไปที่98ค่ะ งามแท้เนาะบาทนี้ นี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะสูตรนี้ข้างล่างนี้นะคะคือ งวดวันที่1มีนาคม2567นะคะ สูตรนี้นะคะสูตรตลบหลังกองสลากนะคะ จะได้เลข3โตอยู่2หาง งวดนี้ก็ได้มา3 4 6แล้วก็5 6 8นะคะแล้วก็เลขจับคู่อีก2หางนะคะก็คือ76แล้วก็98ค่ะ มารอลุ้นกันนะคะว่างวดวันที่1มีนาคม2567นี้จะออกตัวใดจิมีในหนีบอนะคะนี่ถือว่าถ้าเขาในเลขชุดนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องว่าน่าสนใจ น่าเอาไปคิดเอาไปพิจารณาอยู่นะคะตัดออกมาแล้วกะถือว่าบ่หลายหางเนาะหรือจะเลือกเอาก็ได้นะคะตัวเลขในงวดนี้เฮ็ดมากกะงามนะคะนี่นี่นี่ <laughs> เซียนส่องมักโตนี่กับโตนี่นะคะบอกในคลิปนี้โลดนี่ มักในส่วน คำนวณมาแล้วมักในส่วนหลักหน่วย เอาหามาคำนวณนี่ถือใจเซียนส่องอยู่นะคะนี่ สิยิบสิจับไว้จักน้อยอยู่ดอกถือใจเนาะบ่ติดไว้จังใดล่ะ แต่ว่าก็ติดบ่หลายนะคะเพราะว่าคือจังที่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าเจ้าของบ่ค่อยมีดวงทางนี่ปานใดนะคะถือกอยู่นะคะแต่สิให้ถือกหลายนี่บ่ถือกนะคะก็เลยต้อง หยิบจับพอหอมปากหอมคอนะคะพอได้ลุ้นนำเพิ่นแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวเขียนงวดไว้ให้เนาะ FC จะงงนะคะ งวด1มีค67นะคะ สวยงามสวยงามนะคะหรือว่า FC มักโตใดนะคะในงวดนี้นะคะที่เซียนส่องคำนวณให้เบิ้งนี่ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ้งนะคะโตใดที่ถือใจ FC บอนะคะในสูตรนี้นะคะเซียนส่องคิดว่าสูตรนี้นะคะมันง่ายดีเนาะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ คิดง่ายๆนะคะแล้วก็เข้าอยู่เรื่อยๆนะคะก็คือ บางถ้าได้เข้าเนาะ สูตรนี้สังเกตดีๆนะคะ งวดเมื่อกี้เข้าไปแล้ว ถ้าได้เข้านี่เดินต่อนี่ไม่ต่ำกว่า 3-4 งวดนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เซียนส่องกะมีแนวทางดีๆนะคะ มีสูตรดีๆกะเอามานำเสนอให้ได้เบิ่งได้พิจารณากันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะแล้วแต่ FC จะตัดสินใจนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ คลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะ งงๆแน่คุณพ่อคุณแม่ <laughs> มาเฮ็ดสูตรเป็นคลิปแรกนะคะ จั่งใดกะขอโทษขออภัยนะคะ บางเทื่อกะเว้าสับไปสับมาแน่นะคะ ลืมคำเว้าเจ้าของ บ่แม่นหยังดอก มื้อนี้ก็เว้าอยู่เบิดมื้อแล้วนะคะ ก็เลยตื้อๆตันๆแน่ มันค่ำแล้วนะ คอก็เริ่มแห้งซะดิ ก็เลยเว้าบ่ลื่นไหลปานใด <laughs> ต้องขออนุญาตนะคะ ไปดื่มน้ำเก๊กฮวยจักหน่อยก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้คำพูดลื่นไหลกว่านี้เนาะ จั่งใดคลิปนี้เซียนส่องก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ หวังว่าคลิปนี้แนวทางนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณพ่อคุณแม่นะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ